กรณีที่ว่า เด็กเกิดใหม่ ของชาวต่างด้าวนะครับ สามารถ ที่จะยื่น แจ้งเกิดและได้รับสัญชาติไทยโดยอัตโนมัติ ตอนนี้นะครับต่างด้าวมีลูก ขั้นต่ำเลยนะครับ สามคนต่อครัวเรือน และถ้าเกิดเขาข้ามแดนเดินข้ามแดนเข้ามาเพื่อคลอดในประเทศไทย เขาก็สามารถที่จะขอสัญชาติไทยได้เลย แบบนี้มัน เป็นการกระทำที่ แทรกซึมเข้ามากัดกินประเทศไทย หรือไม่ครับ เราจะอยู่ตรงไหนครับ
เอามติเลยเดี๋ยวเอาตามเอาตามมติครม.เลย
ครับผม
ตามมติครม.ข้อ สองจุดสอง สองจุดสอง นะครับเขาเขียนว่าการดำเนินการขอมีสัญชาติไทยของบุตรบุคคลต่างด้าว ทำไมไม่ใช้คำว่าบุตรของ กลุ่มชาติพันธุ์ล่ะครับ ทำไมต้องใช้คำว่าต่างด้าวต่างด้าวเราเข้าใจกันว่าเป็นคนต่างชาติ ถูกไหม
สี่ ต่างด้าวถูกจำกัดความว่าอ่ากัมพูชา
สี่สี่
ลาว
พม่า
พม่าและก็เวียดนามครับ
เขมร เวียดนาม ดังนั้นผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใช้คำตรงตัวไม่ตีคำให้มันกว้าง นะครับการตีคำว่าต่างด้าวเนี่ย ข้อนี้มันน่ากังวลว่ามีการสอดไส้หรือไม่ นะครับจะสอดไส้อะไรเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมเอาให้ดูถ้าอยากรู้ แต่ไปรับผิดชอบกันเอาเอง
ใช่ครับ
นะครับผมผมมีให้ แต่ถ้าคณะรัฐมนตรีหรือผู้ใหญ่บางคนบางท่านต้องการเห็นข้อมูลข้อนี้ ผมมีให้ท่านดูให้มีให้ท่านตรวจสอบท่านกล้าจะตรวจสอบหรือไม่ล่ะ และมันไม่ใช่คนที่เป็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ใช่เป็นคนที่มีอิทธิพลอะไรเลยเป็นคนธรรมดาที่สามารถทำได้ ทำได้เสร็จปุ๊บเอาบัตรประชาชนตัวเองเนี่ยไปรับรองบุตรที่เป็นอ่าคนต่างด้าวก็คือคนเมียนมาแล้วกันผมพูดเลยว่าเมียนมาเลย
ใช่ใช่ครับ
คนพม่าเขาไปรับรองไปรับรองบุตรหนึ่งคนไปรับรองบุตรสามคนอย่างนี้มันถูกต้องเหรอ และเด็กคนนั้นได้สิทธิ์ทันทีเพราะว่าพ่อเป็นคนไทยแล้วไงมีบัตรประชาชนผมบอกว่าการตรวจสอบเนี้ยต้องตรวจสอบแบบเชิงลึกไม่ใช่ใช้เวลาแค่ห้าวันมันไม่สามารถตรวจสอบได้จบจริงหรอก มือคุณมีตัวเลขอยู่หรือเปล่าคุณมีช้อยอยู่แล้วหรือเปล่านี่คือการตั้งคำถาม อย่าใช้กระแสสังคมของชาวม้งชาวเผ่า มากดดันพวกเรา ในสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยผมและค้านเรื่องแรงงานต่างด้าวที่มาคลอดบุตรในไทย การให้สัญชาติกับบุตรที่เกิดในไทยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ ยู เอ็น น่ะ เป็นคนให้สัญชาติเองหรือไม่ก็สถานทูตนั้นๆของประเทศต้นทางเป็นคนให้สัญชาติเขาจะดีกว่า ไทยไม่ต้องครับไปดูแลเด็กของเราบนดอยให้ดีก่อนพอแล้ว นะเรายังไม่มีศักยภาพในการดูแลเด็กทั้งหมด เข้ามาสี่ละสี่แสนแปดทีเดียวล็อตเดียวและคุณคิดว่าล็อตสองจะมาเท่าไหร่ ผมพูดได้เลยว่างานนี้เป็นการโยนหินถามทางหรือไม่ คิดกันเอาเองนะครับเป็นการตั้งคำถามให้นะครับ
ครับ
สื่อมีการถามไหม
สื่อมีอ่าข้อมูลถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีแล้วนะครับ
โอเค
อ่า
งั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าคำคำทุเลาของเราเนี่ยศาลท่านจะวินิจฉัยเป็นอย่างไรและมีอย่างไรบ้างนะครับแต่เบื้องต้นเรามีคนรับอยู่แล้ว
ครับผม มีแล้วครับก็
แต่ออกมาท่านไม่ไม่สามารถเปิดเผยได้
แต่ท่านไม่สามารถเปิดเผยได้ ท่านรอที่ห้องประชุมแล้วนะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงนะครับ ช่วย ทุกท่านนะครับที่เป็นชาวไทยที่หวงแหนแผ่นดินไทย เราเลือกเลือกข้างได้นะครับว่าเราจะอยู่ฝั่งคลั่งชาติ หรือเลือกที่จะอยู่ฝั่งขายชาติครับ
เดี๋ยว
ฝากไว้เท่านี้ครับ
ฝากฝากอันนี้ด้วยเนี่ย
ฝั่งนี้
ฝากอันนี้ด้วยนะครับหนังสือ จะมีการล่ารายชื่อเพื่อคัดค้านมติครม.ด้วยนะครับ ในภาคภาคประชาชน เราจะล่ารายชื่อกันนะครับทั่วประเทศ ส่งเป็น paper อย่างนี้ปริ้นออกมาแล้วส่งมานะฮะแล้วเราจะเอาไปให้คณะเอ่อที่กพ
ใช่ครับ
นะครับเราจะไปยื่นให้กับนายกว่าประชาชนส่วนมากไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้นะครับแต่ให้มีการตรวจสอบให้ชัดเจนเรายินดีให้กับ ชาวชาติพันธุ์ที่เป็นคนไทยที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยจริงๆเรายินดีมอบให้อย่างนั้นแน่นอนครับ
ครับ
อันนี้ฝากสื่อด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เข้าเลย